ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรีจัดพิธีวางศิลาฤกษ์และกลั่นแผ่นดินสถาปนาอาคารสมปรารถนา คณะกัลยาณมิตรจำนวนมากพร้อมใจกันมาร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมร่าเริงในธรรมเพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและจัดกิจกรรมในงานพระพุทธศาสนาวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดงานบุญเนื่องในวันคล้ายวันละสังขารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดภาวนาปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญพิธีอัญเชิญพระประธานเพื่อประดิษฐานณห้องปฏิบัติธรรมด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาจัดโครงการบวชอุบาสกและอุบาสิกาแก้วเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของข่าว DMC News ประจำวันพุธที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2557 ค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรมาฝากกันเช่นเคยนะคะ สำหรับข่าวดีๆข่าวแรกในวันนี้ค่ะ คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง และนักเรียนจากโรงเรียนวัดเทพลีลา ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในโครงการสวดมนต์เพื่อแผ่นดิน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลครั้งที่ 1 ค่ะ เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมากลุ่มศิลปะแห่งชีวิต Art of Life แห่งมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในโครงการสวดมนต์เพื่อแผ่นดินถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 1 ณ ห้องศักดิ์ผาสุกนิรันดร์หอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยมีพระอาทรปริยัติกิจ เลขานุการเจ้าคณะเขตบางกะปิ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพลีลา พระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ซึ่งภายในงานมีคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีกว่า 200 รูปคน สำหรับการเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ ได้นำบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมาเป็นบทสวด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม นอกจากนี้ยังเพื่อให้คณาจารย์นักศึกษาตลอดจนพุทธศาสนิกชน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งความสำคัญของบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ซึ่งพระอัญญาณโกณฑัญญะได้มีดวงตาเห็นธรรมและเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยมีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระสงฆ์รูปแรกหรืออีกประการหนึ่งเป็นการสอนการดำเนินชีวิตโดยใช้ทางสายกลางมีเนื้อหาแสดงถึงการปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงอริยสัจสี่คืออริยมรรคมีองค์8โดยเริ่มจากทำความเห็นให้ถูกทางสายกลางก่อนเพื่อดำเนินตามขั้นตอนการปฏิบัติรู้เพื่อละทุกข์ทั้งปวงเพื่อความดับทุกข์อันได้แก่นิพพานซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาค่ะ
ว่าการบวชครั้งนี้ไอ้การสวดอันนี้ดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็โดยเฉพาะบทนี้มีทั้งแปลเป็นไทยด้วยเนี่ยดีมากเลยฉบับนี้นะครับก็เลยอยากได้นะว่าจะทำบุญเยอะๆหน่อยแล้วก็จะขอไปแจกจ่ายลูกหลานแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องนะครับก็เลยน่าจะเผยแพร่มากๆนะครับขอบคุณครับ
อาจารย์ขอบคุณมากที่ชมรมนี้ได้จัดกิจกรรมแบบนี้อาจารย์คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ ดีมากเลยแล้วก็ขอให้มีครั้งต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด
สำหรับวันนี้นะครับก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจ เห็นทุกคนมาร่วมเอาบุญใหญ่ด้วยกัน เห็นความสำคัญในการสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนา แล้วก็ถวายสังฆทานนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่พวกเราชาวพุทธสมควรช่วยกันอนุรักษ์รักษา เพื่อให้พระพุทธศาสนาของเราเจริญคงอยู่ต่อไปครับ
ไปอนุโมทนาบุญกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรีค่ะได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์และกลั่นแผ่นดินสถาปนาอาคารสมปรารถนาค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์และกลั่นแผ่นดินสถาปนาอาคารสมปรารถนาณศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรีโดยมีพระครูใบดีกาประดิษฐ์อลินชโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นแผ่นดินก่อนที่จะประกอบพิธีวางแผ่นรัตนชาติมหามงคลปฐมฤกษ์พิธีอัญเชิญแผ่นรัตนศิลามหามงคลปฐมฤกษ์ถวายแด่ประธานสงฆ์จากนั้นประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้ร่วมตอกเสาสุวรรณมงคลต้นสมบัติปิดแผ่นทองวางรัตนศิลามหามงคลปฐมฤกษ์และโปรยรัตนชาติก่อนที่ประธานในพิธีซึ่งประกอบด้วยกัลยาณมิตรม่วยพิริยภาพสกุลกัลยาณมิตรอัฐพรประเสริฐวงศ์กัลยาณมิตรสมพรพิริยภาพสกุลจะได้ร่วมกันโปรยรัตนชาติ สำหรับอาคารสมปรารถนาของศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรีสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรมและอบรมโครงการต่างๆเพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลกไม่ว่าจะเป็นการอบรมพระในโครงการบวชแสนเพื่อสร้างพระให้เป็นพระแท้อบรมสามเณรภาคฤดูร้อนอบรมเด็กและเยาวชนเพื่อสร้างคนให้เป็นคนเก่งและดีนอกจากนี้ยังใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมใจของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ
คือตั้งแต่แรกเริ่มมาเราคือแบบมีความตั้งใจมากที่จะทำตรงนี้ให้สำเร็จ แล้วก็อยากจะชวนหมู่คณะอยากชวนทุกท่านให้มาร่วมบุญ กันสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรีของเราให้สำเร็จให้ทุกคนมีส่วนในบุญกุศลนี้เหมือนกับที่เราชาวชลบุรีร่วมกันสร้างอะค่ะ และที่นี่เป็นสถานที่ คือมีทั้งภูเขามีทั้งน้ำมีทั้งอากาศที่คือ อากาศที่ดีมากเหมาะกับการปฏิบัติธรรมอะค่ะ ทุกคนมีความสุขตรงนี้มากๆไม่ใช่แต่ครอบครัวของเราทุกคนที่มาร่วมบุญกับสถานที่แห่งนี้ มาร่วมกันสร้างร่วมกันเตรียมงานทุกคนมีความสุข alert กันนะคะ
ปลื้มปิติมากเลยวันนี้วางศิลาฤกษ์นะเป็นปฐมฤกษ์ที่เราได้ก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรี แล้วสถานที่นี้เราพูดแล้วเรามีความภาคภูมิใจว่าเราจะเป็นไซต์ปฏิบัติธรรม ในภาคตะวันออกเหมือนกับภูเรือเหมือนกับสุขสว่าง ต่อไปเราจะได้มาใช้กัน ก็อยากเรียนเชิญ ผู้มีบุญทุกท่านนะมาร่วมกันสร้าง
ไปติดตามภาพดีๆกันกับครอบครัวอริยบารมีนะคะได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรค่ะโดยได้เชิญชวนเพื่อนบ้านให้มาร่วมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมร่วมกันค่ะ เย็นวานนี้ณบ้านกัลยาณมิตรอริยบารมีกรุงเทพมหานครได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรโดยมีพระมหานรเทพสิทธิชโยวัดพระธรรมกายมาเป็นเนื้อนาบุญส่วนกัลยาณมิตรโชติรสอริยบารมีเจ้าของบ้านได้นำผู้มีบุญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็นนั่งสมาธิกลั่นใจให้ใสก่อนที่จะได้ประกอบคำอธิษฐานจิตและในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีเรื่องความสำคัญของศีลห้าและการนั่งสมาธิว่าการที่มนุษย์เราเกิดมาแล้วรู้เป้าหมายของชีวิตถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่ทุกคนจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตเพราะถ้าทุกคนมีศีลห้าและได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันจะทำให้คนในครอบครัวอบอุ่นเกิดความรักและความเข้าใจซึ่งส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนจนถึงประเทศชาติของเรานอกจากนี้การประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันยังช่วยสร้างชุมชนให้สงบสุขและปลอดภัยด้วยด้านคุณโชติรสอริยบารมีเจ้าของบ้านกัลยาณมิตรได้กล่าวว่าตนเองและครอบครัวมีความตั้งใจเปิดบ้านกัลยาณมิตรเพื่อให้เพื่อนบ้านและคณะญาติได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันต้องการให้ทุกคนมีความสุขอย่างแท้จริงเพราะความสุขเริ่มได้จากที่บ้านโดยตั้งใจจะจัดสวดมนต์และจัดปฏิบัติธรรมทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ
การเปิดบ้านกัลยาณมิตรนะคะสำคัญต่อครอบครัวและชุมชนมากนะคะอย่างน้อยในครอบครัวก็ให้สมาชิกทุกคนมารวมตัวกันนะคะได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีใจใสๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านมันก็จะคือพอทุกคนใจใสแล้วว่าการพูดการจาอะไรพวกนี้ก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้าหากันทุกคนก็ในบ้านก็จะมีความสุข
และที่ผ่านมานะคะคณะกัลยาณมิตรจำนวนมากนะคะได้พร้อมใจกันมาร่วมเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมร่าเริงในธรรมเพื่อใช้ในการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมและจัดกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาค่ะ เมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาคณะกัลยาณมิตรจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมร่าเริงในธรรมซึ่งตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ 244/10 หมู่บ้านเทียนสวน ซอย 1 รามอินทรา 5 กรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งได้ทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ซึ่งได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจำนวน 9 รูปมาเป็นเนื้อนาบุญ โดยกัลยาณมิตรอัญชลิกาจันวิไลประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมร่าเริงในธรรมกล่าวถึงการเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ว่าหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปีพุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมาส่งผลให้บ้านหลังนี้ทรุดโทรมภายหลังจากน้ำท่วมก็ได้ช่วยกันปรับปรุงบ้านหลังนี้เพื่อให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อเปิดโอกาสให้กัลยาณมิตรที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมและสวดมนต์พร้อมทั้งได้นิมนต์พระอาจารย์มาเทศสอนเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องค่ะ
เราคืองานนี้นะคะมันดีที่ว่าเราได้รับความร่วมมือจากกรรมการหมู่บ้านค่ะเพราะว่ากรรมการหมู่บ้านเขาจะประกาศให้เรา ทุกเช้าและเย็นบางที3 รอบอะค่ะประกาศให้แล้วเราก็บอกว่าทุกคนขอให้มาร่วมปฏิบัติธรรมบริเวณนี้คือซอยรามอินทรา 5นะคะ ก็คิดว่าวันที่เราจะนั่งสมาธิวันแรกเปิดนั่งสมาธิวันที่ 20 กันยาค่ะเป็นระหว่าง 5 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งค่ะ
และวันนี้ค่ะที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีงานบุญเนื่องในวันคล้ายวันละสังขารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายค่ะ เช้าวันนี้ณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดงานวันคล้ายวันละสังขารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายเพื่อน้อมรำลึกและแสดงความกตัญญูกตเวทีตอบแทนคุณที่ท่านได้เสียสละทุ่มชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างวัดพระธรรมกายเพื่อสร้างพระให้เป็นพระแท้และสร้างคนเก่งและคนดีซึ่งภายในงานมีลูกหลานคุณยายมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมากโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลและอาราธนาธรรมจากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ก่อนที่ตัวแทนคณะเจ้าภาพจะได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานถวายจตุปัจจัยไทยธรรมจากนั้นคณะเจ้าภาพและลูกหลานคุณยายอาจารย์ได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ สำหรับคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงท่านเป็นผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายเป็นยอดนักสร้างบารมีเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับทุกคนในการเดินทางสร้างบารมีฝึกฝนตัวเองเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่องานพระพุทธศาสนาค่ะ
ก็ได้รับคุณธรรมเบื้องต้นคุณยายสอนความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับเรา แล้วเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยมาใช้ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยกับตัวเอง ความสะอาดความมีวินัย โดยที่เราไม่รู้ตัว พอคุณธรรมคุณยายที่ถ่ายทอดมาจากการที่เราเป็นอาสาสมัครเนี่ย เราก็ซึมซับคุณธรรมคุณยายมาตลอด ความเคารพอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถ่ายทอดมาเนี่ย มันทำให้คนรุ่นหลังอย่างเราเนี่ยหลังจากที่คุณยายละสังขารไปแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันยังติดตัวเราเนี่ย ปัจจุบันก็ยังใช้ประโยชน์ได้ ทั้งทางโลกและทางธรรม
เรามาดูเรื่องการศึกษากันบ้างนะคะ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียเปิดรับนักศึกษาใหม่ในหลักสูตรสัมฤทธิบัตรบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียหรือ DOU ได้เปิดรับนักศึกษาใหม่หลักสูตรสัมฤทธิบัตรบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งเปิดโอกาสให้ศิษยานุศิษย์ลูกหลานพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อมหาปูชนียาจารย์ด้วยการศึกษาอัตตชีวประวัติมโนปณิธานและร่วมปฏิบัติธรรมสร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายใน 24 น.กันทั่วโลกเพื่อประกาศคุณอันยิ่งใหญ่ของมหาปูชนียาจารย์ โดยหลักสูตรสัมฤทธิบัตรบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเนื้อหาวิชาประกอบด้วยปฏิปทามหาปูชนียาจารย์และศาสตร์แห่งสมาธิซึ่งสามารถเทียบโอนเกรดเข้าในชุดวิชา GL 305 และ MD 101 ในหลักสูตรปริญญาตรีได้ สำหรับมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียหรือ DOU มีเป้าหมายทางการศึกษาเพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจหลักธรรมะทั้งภาคปริยัติและปฏิบัติในพระพุทธศาสนาได้ฝึกประสบการณ์การปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องมีความเข้าใจเรื่องโลกและชีวิตความเป็นจริงมีอุดมการณ์เป้าหมายชีวิตในการเกิดมาเป็นมนุษย์สามารถฝึกฝนอบรมตนเองตามพุทธวิธีเป็นผู้มีลักษณะนิสัยที่งดงามนำความสงบร่มเย็นมาสู่ชีวิตตนและบุคคลรอบข้างสามารถเป็นกัลยาณมิตรให้กับตนเองและผู้อื่นได้ทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสและขยายโอกาสทางการศึกษาระดับอุดมศึกษาโดยไม่จำกัดเพศวัยศาสนาและเชื้อชาติซึ่งผู้ที่สนใจหลักสูตรสัมฤทธิบัตรบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายสามารถสมัครได้ทุกวันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 029011013 หรือ 028311000 ต่อ 2261 ค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เราเปิดรับสมัครนักศึกษาให้มาสมัครเรียนนะคะหลักสูตรสมิติบัตรนะคะบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะคะเป็นหลักสูตรที่สอนเกี่ยวกับ หลวงปู่นะคะมีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้มาสมัครเรียนนะคะรีบมาสมัครเรียนกันเยอะๆนะคะเพราะว่าวิชานี้จะทำให้เราทราบถึงประวัติของหลวงปู่และว่ามีกิจกรรมเสริมก็คือกิจกรรมตามรอยมหาปูชนียาจารย์ซึ่งเราจะได้ทราบว่าหลวงปู่ประดิษฐานณที่ใดบ้างนะคะมาสมัครเรียนกันเยอะๆนะคะ
และทางมูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายค่ะร่วมแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ 6 ปีก้าวสู่ปีที่ 7 สำนักข่าว TNN 24 ค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้เดินทางไปมอบกระเช้าดอกไม้และสื่อธรรมะเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับสถานีโทรทัศน์ TNN 24 เนื่องในวันครบรอบ 6 ปีก้าวสู่ปีที่ 7 สถานีโทรทัศน์ TNN 24 โดยมีคุณประภาศรีรัตนคุปต์ Business News Editor เป็นผู้รับมอบ ในการนี้ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้กล่าวขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ TNN ที่ได้ช่วยลงข่าวสนับสนุนโครงการต่างๆของทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายมาโดยตลอด อาทิ โครงการตักบาตรพระ 2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โครงการเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกเป็นต้นค่ะ
สื่อทีวีก็ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากนะคะ เพราะว่า นอกจากเราจะได้ยินได้เห็นภาพเรายังได้ยินเสียงนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวสร้างให้รู้สึกว่ามันเกิดความจำเกิดความรับรู้ถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายกว่าสื่ออื่นๆนะคะ ก็ปิตินะคะ ในแง่ของชาวพุทธเราก็อยากให้ เห็นแบบสิ่งดีๆออกไปเป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กนะคะ เยาวชนรุ่นใหม่ๆ ซึ่งต้องยอมรับว่าปัจจุบันเด็กก็ค่อนข้างไกลศาสนานะคะ แต่ถ้ามีตัวนี้มาช่วยแบบสร้างปลูกจิตสำนึก นอกจากครอบครัวแล้วเนี่ยสื่อนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากค่ะ
เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ มันก็เป็นเรื่องดีนะคะ โดยเฉพาะถ้าเรามีสื่อโดยเฉพาะที่จะทำเกี่ยวกับพระพุทธศาสนายิ่งเป็นเรื่องดีเลย ที่จะทำให้มันหลากหลายไม่เฉพาะแบบว่า อย่างจะเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะกลุ่มเด็กอะไรเงี้ย การที่นำพระพุทธศาสนาเข้าไปยังกลุ่มเด็กมันคือเป็นการปลูกฝังแต่เด็ก เนี่ยมันก็เป็นเรื่องดี มันมีเหมือนแบบหลายโรงเรียนหลายอะไรอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรนะสวดพุทธวจนะ อันนี้มันก็เป็นอีก วิธีหนึ่งในการที่จะดึงเด็กเยาวชนที่จะเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นผลดีเป็นการปลูกฝังตั้งแต่ตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะเรื่องสื่อก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่าง TNN เราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของพุทธศาสนาอย่างเช่นมี อบรมพระธรรมทูตอะไรเงี้ยไปต่างประเทศอินเดียเนปาลอะไรเงี้ยเราก็ไป ทีมข่าวเราก็มีส่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้สำคัญค่อนข้างมากเหมือนกันในเรื่องของพุทธศาสนา
<laughs> และช่วงนี้นะคะเราจะไปอนุโมทนาบุญค่ะกับกิจกรรมงานบุญดีๆที่ศูนย์สาขาต่างประเทศนะคะวันนี้มีภาพข่าวที่น่าชื่นชมค่ะส่งมาทางโซนอเมริกาค่ะวัดภาวนาปาล์มบีชและวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดภาวนาปาล์มบีชได้จัดงานบุญพิธีอัญเชิญพระประธานเพื่อประดิษฐานณห้องปฏิบัติธรรม พิธีกรรมภาคเช้าสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้ที่ผ่านการอบรม โครงการบวชอุบาสกอุบาสิกาแก้วรุ่นที่ 2 จำนวน 35 ท่าน และรับฟังโอวาทจากพระอาจารย์ จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรจันทราเลาหาสุพิษและกัลยาณมิตรพัชรากาสินพิลาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทางได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเริ่มด้วยการตั้งริ้วขบวนอัญเชิญพระประธานเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีณห้องปฏิบัติธรรมจากนั้นพระประหลัดชาติชายชาคโรประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายองค์พระประธาน โดยมีกัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์เป็นประธานกล่าวคำอัญเชิญเทวดา ส่วนกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนและกัลยาณมิตรนันยมาศแฮชเป็นประธานนำกล่าวคำถวายองค์พระประธาน จากนั้นผู้แทนอุบาสกได้อัญเชิญพระประธานส่งต่อให้กับคณะสงฆ์เพื่อประดิษฐานวางบนแท่น และคณะผู้แทนสาธุชนได้น้อมนำพานดอกไม้ถวายสักการะพระประธาน ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันสวดบทสรรเสริญพระธรรมกาย จากนั้นประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตพร้อมทั้งได้ให้พรอันเป็นมงคลแก่ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรม ด้านสาธุชนวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้พร้อมใจกันมาร่วมอบรมและบวชอุบาสกอุบาสิกาแก้ว ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เพื่อน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายตลอดโครงการอุบาสกและอุบาสิกาแก้วจำนวนกว่า 70 ท่าน ได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการรักษาศีล 8 ปฏิบัติธรรม ฟังธรรมจากพระอาจารย์ พร้อมทั้งได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธด้วยการทำความดีสากล และทำกิจกรรมร่วมกันเป็นทีมผ่านกิจกรรมต่างๆ
และในช่วงนี้นะคะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับนักสร้างบารมีที่รักในการสั่งสมมหาทานบารมีค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านค่ะร่วมพิธีตักบาตรพระ 1,234 รูปณบริเวณข้างที่ว่าการอำเภอภูพานอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครกิจกรรมงานบุญจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2557 ค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0896677669 และ 0645204 ค่ะ และในวันเสาร์ที่ 20 กันยายนนี้นะคะ ขอเชิญผู้มีบุญค่ะ ร่วมพิธีตักบาตรพระ 500 รูป ณ ถนนหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา จังหวัดสงขลา เพื่อเราจะได้นำข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือคณะสงฆ์ 323 วัด ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ สนใจสอบถามไปได้ที่ 0813007870 และที่ธุดงคสถานล้านนาค่ะ จะมีการจัดพิธีถวายสังฆทาน 28 วัด เนื่องในวันครบรอบ 28 ปีธุดงคสถานล้านนา พิธีกรรมจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0835404595 ค่ะ และในวันเสาร์ที่ 27 กันยายนที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ ก็ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ร่วมพิธีตักบาตรพระ 1,271 รูป ณ บริเวณสนามกีฬาสปอร์ตคอมเพล็กซ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐมค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0835406690 และ 0877910051 ค่ะ ก็ท่านใดมีเวลานะคะ ก็อย่าลืมไปร่วมสั่งสมมหาทานบารมีด้วยกันในหลาย ๆ แห่งที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่เรานำมาฝากทุกท่านนะคะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังได้ที่แฟนเพจสำนักข่าว DMC News ค่ะ หรือจะส่งข่าวมาให้เผยแพร่ก็ส่งมาได้เลยที่ tvdmcnews@gmail.com วันนี้ดิฉันปริชาติแซ่เฮพร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ทุกท่านต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ได้เข้าโครงการ สันติสุขภายใน 24 น.ในช่วงตี 4ถึงตี 5 15 นาทีนะคะ ผลที่ได้รับก็คือใจเรานิ่งขึ้น มีสมาธิขึ้น มีสติรู้รอบตลอดเวลา อารมณ์เย็นลงมาก สังเกตจากคนรอบข้างมีความสุข แล้วก็ทุกคน เห็นดีเห็นงามกับการทำในสิ่งนี้ ถ้าทุกคนได้ทำ ทุกคนได้เห็น ได้รู้ ได้ตัวของเราเองจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้พบความสุขเหล่านี้ด้วย ขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้ให้ความสำคัญของการปฏิบัติสมาธิให้มากที่สุด สันติสุขภายใน 24 น.ครั้งนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่ครั้งแรก ไม่ใช่เป็นครั้งสุดท้าย แต่ขอให้เป็นตลอดไปเพื่อความสุขและสันติสุขภายในสู่สันติสุขภายนอกของโลกด้วยค่ะ